พี่หลุยครับ ถ้าเกิดลูกค้าเคลมประกันเยอะๆเนี่ย ลูกค้าสามารถโดนเพิ่มเบี้ยได้ด้วยเหรอครับ
ก่อนที่จะตอบคำถามนั้น พี่ถามออมแบบนี้ก่อน เบี้ยประกันคิดอยู่บนฐานของอะไรครับ
ความเสี่ยงครับ
ความเสี่ยงเนาะซึ่งอะไรบ้างที่บอกความเสี่ยงของคนคนหนึ่ง
อายุ
อายุ
สุขภาพ อาชีพ เพศ
โอเค ต้องเข้าใจร่วมกันก่อนว่าจริงๆ ถ้าอายุมากขึ้น บริษัทประกันปรับเบี้ยประกันสุขภาพลูกค้าเพิ่มขึ้นอยู่แล้วถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
บางแบบทุกปี บางแบบทุก ห้า ปี ถ้าคุณมีสุขภาพไม่มาตรฐาน มีความดัน มีคอเลสเตอรอลสูง บริษัทประกันก็อาจจะเพิ่มเบี้ยประกันของคุณตั้งแต่ต้น ถ้าคุณมีอาชีพที่มีความเสี่ยงสูง ก็อาจจะโดนเพิ่มเบี้ยไปตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็คุณเป็นเพศอะไร มันก็จะระบุไว้ตั้งแต่ต้นว่าคุณจะต้องเสียเบี้ยประกันในเรทไหน ซึ่งทั้งอายุอาชีพแล้วก็เพศเนี่ยโอเคมันเป็นสิ่งที่เรารู้มาตั้งแต่ต้นเนาะแล้วโดยปกติก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ยกเว้นอายุที่มันต้องเพิ่มขึ้นตลอดอยู่แล้วนะครับปัญหาคือสุขภาพนี่แหละเออเพราะว่าถ้าเคลมเยอะก็หมายความว่าคุณสุขภาพแย่ลงจริงไหม
อืม
ประเด็นมีอยู่ว่าแล้วถ้าคุณเคลมเยอะๆสุขภาพแย่ลงเนี่ยบริษัทประกันมีสิทธิ์ที่จะเพิ่มเบี้ยประกันคุณหรือเปล่าจริงไหม คำตอบ ก็ต้องไปดูที่จุดแบ่งที่พูดอยู่เสมอคือ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่ากรมธรรม์ประกันสุขภาพที่คุณถืออยู่เนี่ยของบริษัทประกันชีวิตเนี่ย มันเป็นรุ่นไหน ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยบริษัทประกันสามารถมีสิทธิ์ที่จะทำได้ แต่ถ้าเป็นประกันสุขภาพรุ่นใหม่เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะเคลมเยอะแค่ไหนนะ บริษัทประกันเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มเบี้ยประกันตอนปีต่อคุณเป็นรายบุคคล หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าบริษัทประกันจะขึ้นนะเขาไม่สามารถขึ้นคุณคนเดียวได้ ไม่สามารถปรับเบี้ยคุณคนเดียวได้ แต่เขาต้องปรับทั้งพอร์ต
อืม
อืมซึ่งพอร์ตมันต้องแบบงอนแง่นจะขาดทุนน่ะอะไรประมาณนี้เขาถึงสามารถปรับได้ แล้วการที่เขาจะปรับได้เนี่ยไม่สามารถปรับตามอำเภอใจได้ด้วย เพราะเขาต้องไปขออนุญาตจากนายทะเบียนก่อน ซึ่งก็คือเลขาธิการกบพเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลครับตราบใดที่ตอนที่คุณทำประกันสุขภาพแล้วคุณแถลงสุขภาพไว้ครบถ้วนทำถูกต้องตามกระบวนการ ไม่ว่าคุณจะเคลมตามความจำเป็นทางการแพทย์มากเท่าไหร่นะครับบริษัทก็จะไม่ปรับเบี้ยประกันคุณเป็นรายบุคคลนะครับเพราะเขาต้องปรับทั้งพอร์ต แล้วการจะปรับทั้งพอร์ตเขาก็ต้องขออนุญาตก่อนด้วย ต้องได้รับการอนุมัติด้วย แต่สิ่งที่น่ากังวลมีอยู่ว่าในกรมธรรม์บางรุ่นของบางบริษัท ถ้าเราเคลมเยอะๆเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่เรียกว่า co-payment หรือส่วนร่วมจ่ายฝังอยู่ในนั้นด้วย นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปต่อไป
อืม โอเคครับ